You ready? Let's go. I want you, you want me to, yeah. If you ready, let's go. If you ready, let's go.
เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะก็ อยู่กับผมนะมิสเตอร์ซีไนแล้วก็อยู่กับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Sony Vegas Pro 11 นะครับผม อาจจะมา สอนอย่างวอดไว
อย่างวอดวาย
วอดไว บ้าไม่ใช่ เรามาสอนอย่างรวดเร็วนะก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ครอบคลุมอะไรวะ ขอขอบคุณนะฮะ แฟนอาร์ตนะครับผม นะโอเคเราจะเป็นวันนี้ผมก็จะมาสอน การย่อขยายนะครับผมย่อขยายภาพวิดีโอนะครับผม โอเค เราจะ สอนกันอย่างรวดเร็วนะครับผมเอา ภาพหรือวิดีโอมาวางไว้นะฮะ แล้วก็เอามาวางไว้ โอเคฮะ ก็ได้อย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยฮะ นะฮะท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้ฮะ Event Paint and Crop มาครับผม โอเคให้กดไปนะครับ เรียบร้อยก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะเห็นว่าเป็นตัว F ครับเขาเรียกว่าโฟกัสนะครับผม โอเคมาย่อขยายกันนะครับ โอเค ให้เรา ผมจะบอกไอ้ตัวนี้ถ้าไม่กด ไอ้ตัวนี้ก็มันก็สามารถ วูบนี่ฮะดูข้างหลังได้เลย เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แว่แว่แว่อะไรของมันก็ไม่รู้นะ กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมเอา กลับมาไม่ได้เอาใหม่ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการ หมา เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้กดเลยนี่ว่า กดออกมันก็ได้ ซูมเป็นตรงนี้ตรงนั้นก็ได้นะครับผมโอเค นะฮะ ก็ให้ท่านนะฮะคลิกที่ตัวนี้ฮะตัวข้างบนนะครับผม คลิกไปแล้วก็ทำการ Copy แล้วก็ทำการวางครับ ตรงที่จะ ให้มัน มีการเคลื่อนไหวนะครับผมไม่ใช่อันนี้ผมก็จะทำให้มันเคลื่อนไหวเข้าไปข้างใน โอเคประมาณนี้ นะครับผม แล้วอันนี้ก็จะทำให้มันเคลื่อนไหวออกมาข้างนอก ประมาณนี้นะครับผม เป็นอะไรที่สำคัญมากครับอันข้างหน้านี่ต้องปรับเป็นธรรมดานะครับผม ถ้าไม่ปรับเป็นธรรมดาไออันต่อไปก็จะเป็นแบบ อันแรกไปตลอดเลยนะครับผม โอเคมาดูกันครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้ฮะนี่ โอเค เมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้นี่ นิ่งเฉยๆนะฮะ ก็ปรับให้มัน ยังไงได้ครับแล้วแต่มันมี layer ให้ทำมามันก็ง่ายนะ สำหรับอย่างนี้ see you again ครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย